รวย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 แปะแปะ
ได้กลับไป ขอให้ได้ได้กลับไปร้อยเท่าพันเท่าค่ะ
สาธุ
มาละ
อิงฟ้าไม่เคยขออะไรเลยต้องให้อิงฟ้า
มีเลขด้วย
แกชอบเลขอะไร
หนูชอบเลข สองเก้าห้าค่ะได้หมด ไม่ปฏิเสธด้วย
ถ้ามีนี่ถ้ามีนี่เฮงมากเลย
เก้าห้าอันนี้
อุ้ยขอบคุณค่
นี่แล้วข้างบนมีเลขแปดด้วยเห็น
เป๊ะมาก
อ่ะ
ไหมเฮง
Infinity มาแล้ว
อ่า
มันต้องแบ่งเท่าแล้วป้า
อะไรนะ
มันต้องแบ่งเท่าแล้วสักสิบใบ
เดี๋ยวก่อน อันนี้แบงค์อะไร
อันนี้แบงค์แดง
เดี๋ยวกำลังกำลังดูสองอะไรนะ
แดงแดง
สองเก้าห้าแต่จริงๆก็ถ้าสีเทาอ่ะได้หมดแม่
เลขอะไรก็ได้
ไม่ขัด
เดี๋ยวสองเก้าห้ากำลังดูอยู่ สองเก้าห้า
เลขมงคล
สองเก้าห้าเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวกำลังดูเลขเก้าห้าก่อน เดี๋ยวกันนะ แกจะนะมันต้องมีหาเลขสองก่อน
หลายๆใบหลายๆใบ
เดี๋ยวกันนะ
เขาบอกว่าเงินมงคลจริง
เลขก่อน มีเลขสองเลขเก้าเลขห้าแบงค์เฮามีอยู่แล้วเดี๋ยวกันเดี๋ยวให้ต้องให้
หาละหาละมาแล้วนี่เลขนี้ค่ะ เก้าห้า
อ่า
แล้วก็เลขแปด
เดี๋ยวก่อนนะเอ๊ะต้องมีที่ไม่มีไปแลกแบงค์แล้วล่ะ
นี่แบงค์อะไรก็ได้นะถ้ามีเลขศูนย์สามตัวเนี่ยโอเค อย่างเช่นแบงค์พัน
อ่ะอันนี้มีเก้าห้าแก
มาแล้วเห็นไหม
อันนี้มีมีเลขเก้ากับเลขห้าอ่ะ
โอเค
เก้าห้าอ่ะเดี๋ยวก่อน
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวมีแบงค์เดี๋ยวกันดูดูแบงค์แบงค์แบงค์
แบงค์เขียว
แบงค์เขียวอ่ะ
เอาเอาให้ครบทุกสี อันนี้ต้องห้ามใช้ด้วยป่ะคะหรือว่าใช้ได้
ได้แล้วแต่ลูกเลย
โอเคงั้นเดี๋ยวออกไปแล้วเราก็กินข้าวกันเลยเนาะ
นี่อันนี้มีแบงค์เลขอันนี้เลขแปดแปดอ่าแปดแปดแปดเลขเลยเฮง
แปดแปดแป ด ขอบคุณค่ะ
รวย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 แปะแปะ
ขอให้ ได้กลับไป ขอให้ได้ได้กลับไปร้อยเท่าพันเท่าค่ะ
สาธุ
มาละ
อิงฟ้าไม่เคยขออะไรเลยต้องให้อิงฟ้าไม่ใช่เหมือนอีพวกลูกโจรทั้งหลายเนี่ยขอตลอดมาแล้วปล้นแต่นี่คือเขาเป็นเด็กดีเขาไม่เคยปล้นเลยเขาต้องให้เขาเขาเป็นเด็กดีฉันให้หมดเลย
ขอบคุณค่ะ
มรดกทุกอย่างจะยกให้อิงฟ้า
ลงไหมคะหนูจะได้เก็บไว้เป็นหลักฐาน